สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะนะคะ มารับชมมีดเล่มแรกเนาะนะคะด้ามรวมฝักเก้านิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะสำหรับพกพานะคะ เป็นมีดพกพาเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะใบห้านิ้วนะคะเฉพาะใบห้านิ้วค่ะ ทุกท่านเนี่ยค่ะด้ามรวมฝักเก้านิ้วนะคะ นี่ค่ะ ลายเสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายเสมาเปลวเพลิงค่ะ ข้างก็ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะนะคะ สำหรับพกพาเลยไม่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะนะคะ เก้านิ้วนี้ไม่ใหญ่นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ เป็น ศิษย์เป็น ศิษย์พี่ศิษย์น้องหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมเล่มที่สองนะคะ ด้ามรวมฝักสิบนิ้วเฉพาะใบหกนิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะเป็นมีด สมัยก่อนนะคะทำออกมาแบบ ไร้รูปแบบเนาะนะคะ ทำเป็นช่างชาวบ้านนะคะทำออกมาแล้วก็ให้หลวงพ่อลุงท่านทำพิธีปลุกเสกนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบก็หกนิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะ เฉพาะใบหกนิ้วเนาะนะคะ นะคะเป็น เป็นเสมานะคะเสมาเปลวเพลิงนะคะ นี่ค่ะตรง รอยจานแล้วก็ฝังตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ สันมีดหนานะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้เป็นทรงประหลดค่ะนะคะเป็นทรงประหลดนะคะนะคะ พัดด้วยทองเหลืองเนาะนะคะ เป็นเก่าเดิมๆเป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ทุกท่านนะคะ นะคะเขาบูชาไปแล้วก็น้ำไปได้มาจากชาวบ้านเนาะนะคะ สมัยก่อนก็ทำออกมาแบบง่ายๆนะคะ ทุกท่านเป็นช่างชาวบ้านไปทำที่วัดแล้วก็ให้หลวงพ่อลุงท่านทำพิธีปลุกเสกนะคะนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังสวยงามมากๆเลยนะคะเรามารับชมเล่มที่สามเนาะด้ามรวมฝักสิบนิ้วเฉพาะใบหกนิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดคุณตาเช่นกันนะคะ ทุกท่านเพราะว่าท่านบูชาไปแล้วท่านจะไม่ค่อยเปลี่ยนมือนะคะนะคะ นอกจากท่านไม่ใช้แล้วท่านก็จะเอาไว้ให้ลูกให้หลานท่านนะคะ ทุกท่านนะคะท่านอายุมากแล้วบางท่านก็ล้มหายตายจากไปมั่งแล้วเพราะว่ามีดเล่มนี้ เก่ามากๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ เป็นเสมาเปลวเพลิงนะคะทุกท่านแล้วก็ฝังตะกรุดตรงนี้นะคะนะคะ ใบมีดสวยงามมากๆเลยตรงนี้ก็จะเป็นเปลวเพลิงเนาะร่องเลือดนะคะทุกท่านเลยค่ะ นะคะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนเก่าเดิมๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดชาวบ้านจริงๆเลยนะคะ นะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งนะคะหลวงพ่อกล้วยนะคะทุกท่านนะคะก็จะเป็นสายเดียวกันแล้วก็เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันเป็นลูกศิษย์ลูกหากันนะคะทุกท่านนะคะเรามารับชมมีดเล่มที่สี่นะคะด้ามรวมฝักสิบสองนิ้วเฉพาะใบเจ็ดนิ้วนะคะทุกท่านนะคะ นะคะแต่ก่อนก็จะใช้พับแบบนี้เอาเลยเนาะนะคะเขาใช้พับแบบนี้เอานะคะทุกท่านนะคะ ไม้ก็คงจะเป็นแก่นไม้คูนนะคะทุกท่านนะคะไม้มงคลค่ะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะทุกท่านเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะรัดเอาแบบนี้นะคะนะคะ ค่ะเก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นเสมาเปลวเพลิงเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งเช่นกันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะฝังตะกรุดตรงนี้นะคะนะคะ นี่ค่ะ มีความเก่าใบมีดก็มี เหล็กเป็นมงคลเหล็กศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอามาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดสมัยก่อนเนาะนะคะก็จะออกดำๆอย่างนี้นะคะออกเงาๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่ค้อนนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเดิมๆนะคะนะคะ เรามารับชมเล่มที่สี่ที่ห้านะคะนะคะด้ามรวมฝักสิบสี่นิ้วนะคะทุกท่านจะสิบสี่นิ้วครึ่ง ใบแปดนิ้วนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะใบแปดนิ้วเนาะนะคะ มีดเล่มนี้เก่าเก่าเดิมๆเป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะชาวบ้านใช้นะคะน้ำได้มาจากชาวบ้านนะคะ นะคะสมัยก่อนก็จะทำออกมาไร้รูปแบบเหมือนแบบน้ำว่านะคะ ช่างที่บ้านช่างชาวบ้านไปทำที่วัดนะคะทุกท่านนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะทุกท่านทำออกมาแบบง่ายๆแต่สวยนะคะทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นมีดยุบต้นๆของหลวงพ่อเดิมท่านนะคะทุกท่านสมัยก่อนก็ท่านไปทำมีด ที่วัดที่กับหลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านนะคะ ก็ยังมีบางเล่มก็ยังมีฝังตะกรุดตรงนี้นะคะแต่ว่าของหลวงพ่อเดิมท่านจะเป็นเสมาใบโพครึ่งใบนะคะทุกท่านเลยค่ะ ใบมีดก็จะมีส่วนผสมประสานที่เหล็กมวลสารต่างๆที่เหล็กศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกท่านเลยค่ะ ข้างเก่าเดิมๆนะคะนะคะ สวยงามนะคะนะคะมีดเล่มนี้สวยงามแล้วมีเสน่ห์แล้วก็เป็นเหล็กเหล็กมีพุทธคุณสูงเหล็กอาถรรพ์นะคะทุกท่านนะคะ เรามารับชมเล่มนี้ค่ะ เล่มนี้เป็นกริดนะคะทุกท่านเป็นกริดหลวงพ่อลุ่งนะคะนะคะด้ามรวมฝักสิบเจ็ดนิ้วเฉพาะใบสิบนิ้วนะคะทุกท่านนะคะ เป็นกริดนะคะทุกท่านนะคะ นะคะออกมาแบบสวยงามเก่าเดิมๆเป็นไม้ก็จะเป็นแก่นไม้คูนเนาะนะคะที่เอามาแกะสลักอันนี้ค่ะ นี่ค่ะเป็น มีดที่ น้ำได้มาจากชาวบ้านที่ปู่ย่าตาทวดเขา บูชามาแล้วก็เก็บไว้นะคะทุกท่านนะคะเก็บไว้ สมัยก่อนเขาก็จะใช้นะคะตรงนี้ก็จะ ก็จะ เวลาเขาอาจจะพกไปในป่าในดงเวลาเราไปนอนเนาะ ท่านก็จะอาราธนาศีลขอแม่นางธรณีท่านจะ นอนป่าหรือว่าไปค้างอ้างแรมที่ป่าเนาะแล้วก็ไป หาสัตว์หาของกินในป่านะคะเป็นพรานป่าซะมากกว่าสมัยก่อนเนาะนะคะ ก็จะอาราธนาศีลให้หลวงพ่อท่านปกปักรักษานะคะป้องกันภัยต่างๆเวลานอนเนาะ ไม่ว่าเป็นพวกพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยหรือว่าผีเล่ร่อนผีทเวสีหรือว่าสัตว์ร้ายต่างๆนะคะทุกท่านนะคะเขาจะได้ไม่ต้องมากวนเนาะนะคะ นี่ค่ะเป็นเปลวเพลิงนะคะทุกท่านเลยค่ะ เหล็กก็จะเป็นเหล็กดำนะคะ เหล็กแบบ ส่วนผสมเหล็กน้ำพีหรือว่าเหล็ก มีพุทธคุณสูงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ เป็นกริดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ น้ำก็ขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขนะคะ ขอให้ร่ำรวยทุกคนค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ